สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะเทส อัตราเร่งนะครับ ของกองเปลือยนะฮะติดตั้งกองเปลือยไปแล้วรถจะมีอัตราเร่งดีกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ ซึ่ง ก่อนหน้าที่จะติดตั้งกองเปลือยนะครับอัตราเร่งจะ0 ถึง 100จะอยู่ที่ 10.3 วิ นะครับ แล้วก็0ถึง400 เมตรจะอยู่ที่ 16.5 วินะครับ ตอนนี้ผมติดตั้งกองเปลือยนะฮะลองดูอัตราเร่ง เวลาจะต่ำลงหรือเปล่านะฮะ0ถึง100แล้วก็0ถึง400นะครับ ก่อนที่จะไปติดตั้งเจ้าตัว Supercharge Turbo นะฮะดูอัตราเร่งตรงนี้กันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ OBD ในการบันทึกนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาต วางกล้องไว้ตรงนี้แล้วกัน อันนี้ตอนดึกนะฮะไม่มีรถนะครับรถว่างถนน มาดูอัตราเร่งกันนะครับ ก็ อัตราเร่ง0ถึง100เนี่ยนะครับ เวลาสูงกว่าเดิมนะฮะ ก็คืออยู่ที่ 11.2 วินะครับ ซึ่งกองเดิมนั้น ทำไว้ที่ 10.3 นะครับ นี่นะครับ0ถึง400 เมตรนะครับ ก็ใช้เวลาเยอะกว่าเดิมนะฮะ 17.3 วินะครับ เพราะฉะนั้น ก็พอสรุปได้ว่ากองเดิมเนี่ยกองเดิมเนี่ยทำเวลาได้ต่ำกว่าเดิมได้ต่ำกว่ากองเปลือยนะครับ ซึ่งกองเปลือยเนี่ยทำเวลา สูงกว่าเดิม เพราะฉะนั้น การใส่กองเปลือยเนี่ยอย่างที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับ หลายๆแหล่งเขาก็บอกว่ากองเปลือยเนี่ยมันอากาศมันเข้าเยอะก็จริง แต่ว่า ก็คือในช่วงรอบต้นเนี่ยจะไม่ค่อยดีเพราะอากาศเข้าเยอะเกินไปนะครับ แต่ว่าในช่วง ปลายเนี่ยค่อนข้างไหลนะฮะ เมื่อกี้ผมลอง เหยียบมาจนถึง 180 นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 180 ก็ ซึ่งโดยปกติถ้าเหยียบในระยะทางเนี่ยมันขึ้นไม่ถึง 180 นะครับ ก็ ปลายไหลดีนะฮะไหลดีนะครับ แต่ต้นไม่ค่อยดีนะฮะสำหรับกองเปลือยถ้าอากาศเข้า เยอะเกินนะฮะ คืออากาศเข้าดีเกินไปเนี่ยช่วงรอบต้นๆจะไม่ค่อยดีสู้กองเดิมไม่ได้นะครับ ก็โอเค ก็พอสรุปได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวนะครับต่อไปก็จะทำการ ติดตั้งเจ้าตัว Supercharge Turbo เข้าไปนะครับ แล้วเดี๋ยวมาทดสอบกันอัตราเร่งกันดูอีกทีว่าพอมี Supercharge Turbo แล้วเนี่ย อัตราเร่งในช่วงรอบต้นๆเนี่ยมันจะดีกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ หรือว่ามันจะแย่กว่าเดิม นะครับ ก็เดี๋ยวไปติดตั้งกัน ครับก็จากการทดสอบอัตราเร่งนะครับ ก็จะเห็นว่า ตัวกรองเปลือยนั้นทำอัตราเร่ง0ถึง100ได้ ไม่ดีนะครับ สู้กรองเดิมไม่ได้นะฮะ กรองเดิมทำไว้ 10.3 วิ นะครับ กรองเปลือย 11.2 นะครับ ก็ ต่างกัน 1 วิ นะครับแต่ว่าในส่วนของกองเปลือยเนี่ยจะได้ในรอบปลายๆนะครับปลายจะไหลดีนะฮะ ก็ จากที่ลองนะครับก็อันนี้ติดตั้งใช้มาประมาณสัก เกือบอาทิตย์เนาะนะครับในรอบปลายนั้นก็มันไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ180 190นะครับถ้ามี ระยะทางให้วิ่งพอก็ นะฮะน่าจะได้ถึง190นะครับเมื่อคืนก็ ที่เทสนะฮะก็ได้ถึง180นะครับแต่ว่า พอดีผมต้องเลี้ยวก่อนก็เลยต้องชะลอความเร็วก่อนนะครับ ก็เลยไม่ได้เทสว่ามันไปสูงสุดได้เท่าไหร่ นะครับ แต่การติดตั้งกองเปลือยที่ผมติดตั้งทดสอบก็จะมีในส่วนของ ห้อง กั้นความร้อนจากเครื่องยนต์นะครับเพื่อที่จะไม่ให้ความร้อนในห้องเครื่องเนี่ย ถูกดูด เข้าไปที่ ห้องเผาไหม้นะครับ ก็จะมีตัวนี้จะเป็นฟองน้ำเป็นตัวฉนวนกันความร้อนที่เขาเอาไว้ บุบนเมทัลชีตหรือว่าบุบนหลังคาเพื่อกันความร้อนจากหลังคาลงมาผมก็เอามาดัดแปลง modify ทำเป็นห้องนะฮะประมาณนี้เดี๋ยวต้องรื้อออกหมดนะครับเดี๋ยวผมจะติดตั้ง ตัว Supercharge Turbo เข้าไปนะครับแต่ผมซื้อกรองมาใหม่ นะครับเพราะว่าไอตัวกรองเปลือยตัวนั้นน่ะเป็นสแตนเลสมันกรองฝุ่นละเอียดไม่ได้นะครับก็เลยซื้อกรองเห็ดมาเป็นฟองน้ำตัวนี้จะกรองฝุ่น กรองฝุ่นละเอียดได้ดีกว่านะครับ แล้วก็มันสั้นกว่าด้วยตัวนั้นกรองมันยาว พอมันยาวปั๊บเนี่ย คือผมประเมินแล้วติดตั้งมันจะติดตั้งไม่ได้นะฮะ ตัวนี้ติ๊กเกอร์ HKS นะฮะ แต่ว่าคงไม่ใช่ของแท้หรอกเพราะว่าราคามัน ประมาณ200กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ตัว Supercharge Turboนะฮะก็ติดตั้งในท่อ ID นะครับเรียบร้อย ตัวนี้ผมใช้ cable tie ยึดไว้ก่อนนะครับเพื่อทดสอบนะเพราะว่ามันต้องทดสอบก่อนถ้ามันใช้งานได้ดี เดี๋ยวค่อยติดตั้งให้แข็งแรงนะครับ ถ้าใช้งานไม่ได้ก็รื้อทิ้ง ตัวสายไฟนะครับก็เจาะ เอาออกจากท่อ ID นะครับทางตรงนี้ แล้วก็ใช้กาวเนี่ยอุดไว้กันลมรั่วนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ใช้ cable tie ยึดไว้ก่อนเดี๋ยวทดสอบดูก่อน นะครับว่ามันจะได้ผลประการใด ไม่ได้ผลก็ถอดทิ้งถ้าได้ผลแล้วก็ ค่อยติดตั้งให้ดีอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปรื้อของเดิมออกนะแล้วก็ติดตั้งตัวนี้เข้าไป นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าติดตั้งเสร็จหน้าตาจะเป็นยังไง ครับก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนการติดตั้งผม ไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้นะฮะก็ คือมันใช้เวลาติดตั้งค่อนข้างนานนะครับต้องออกแบบว่าจะทำยังไงให้มันติดตั้งลงไปได้พอดีก็เลยไม่ได้ทำคลิปเอาไว้นะครับ ก็มาดูกันตอนติดตั้งเสร็จเลยก็แล้วกันนะครับ รายละเอียดการติดตั้งมันมีอะไรบ้างนะฮะมาดูกันนะครับ ก็ ตัวนี้จะเป็นตัวอัดอากาศนะครับตัวอัดอากาศตัวนี้นะฮะ ผมติดตั้งเนี่ยก็คือชั่วคราวก่อนนะครับก็คือเอาแค่ให้มันทำงานได้ก่อน ก็ช่วงข้อต่อเนี่ยข้อต่อข้อยางท่อยางกับตัวอัดอากาศเนี่ยนะครับใช้ cable tie ดึงยึดไว้ก่อนก็คือมันยังไม่ท่อยางเนี่ยมันสวมเข้าไปในตัวพลาสติกนี้นะครับ ก็คือมันไม่มีเข็มขัดไม่สามารถที่จะรัดเข็มขัดได้ ก็เลยใช้ cable tie ดึงเอาไว้กันมันหลุดนะฮะก็แข็งแรงอยู่นะครับถามว่าแข็งแรงไหมแข็งแรงนะครับใช้ชั่วคราวเดี๋ยวถ้ามันสามารถใช้งานได้ดีนะครับ ก็จะหาวิธีการติดตั้งอย่างแน่นหนากว่านี้นะครับ ตัวอัดอากาศตัว ท่อ Air 4นะครับก็ต่อกันด้วยท่อยางนะครับแล้วก็ตัวนี้กรองเปลือย นะครับก็ต่อกับท่อ Air 4นะฮะ ก็เป็นกรองทรงเห็ดนะครับ กรองเห็ดนะฮะว่าเขียนว่ายี่ห้อ HKS น่าจะไม่แท้นะครับตัว200กว่าบาท นะครับลักษณะการติดตั้งก็ประมาณนี้แล้วก็ใช้ cable tie เนี่ยนะครับ ยึดเอาไว้กันมันโยก นะฮะเพราะว่า มันยาวออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้ำหนักเยอะนะครับก็เอา cable tie เนี่ยยึดไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะทดสอบก่อนว่ามันได้ผล ประการใดนะฮะถ้ามันไม่ได้ผลแล้วมันแย่กว่าเดิมแล้วก็รื้อออกตัด cable tie ทิ้งแต่ว่าถ้ามันได้ผลดีเดี๋ยวจะหาวิธีเอาเหล็กมายึด ให้มันแข็งแรงทีหนึ่งเพื่อไม่ให้มันส่ายหรือว่ามันตกลงไปหรือว่ามันไปถูกับพวก ส่วนอื่นๆของตัวรถนะฮะตอนนี้มันผมยึดไว้อย่างเงี้ยนะฮะมันก็ไม่สามารถที่จะขยับไปถูอะไรได้นะครับเพราะว่า cable tie ยึด3เส้นยึดทางนี้1เส้น1เส้นแล้วก็ด้านล่างนะครับ แล้วตอนนี้มันไม่สัมผัส ตัวกรองเนี่ยไม่ได้สัมผัสกับส่วนอื่นๆของตัวรถนะครับก็เลยลอยอยู่ แล้วก็ตัวท่อยางตัวนี้นะครับเป็นท่อยางเดิม ของเทียมที่ผมซื้อมานะครับตอนแรกบอกว่าจะใส่ทั้งอันมันใส่ไม่ได้นะฮะเพราะว่า มันยาวเกินไปมันไม่สามารถที่จะติดตั้งกรองอากาศได้ก็เลยต้องตัดออกครึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็ ใส่เข้าไปใช้เข็มขัดรัดคือพอดีเลยแหละนะครับแต่ว่าตัวท่อไอน้ำมันนะฮะ โดยปกติไออันนี้มันจะเป็นท่อนล่างนะครับอันนี้เป็นส่วนที่ตัดออกมานะครับ ใส่เข้าไป อยู่กับตัวปากลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ แล้วก็ท่อไอน้ำมันเนี่ยจะไหลกลับเข้ามานี่นะครับ ตอนนี้ท่อไอน้ำมันไม่สามารถที่จะใส่ได้ไอตัวท่อไอน้ำมันเนี่ยผมลองดูแล้วนะฮะก็คือมันไม่มีไอน้ำมันไหลออกมาหรอกครับ ลองแหย่นิ้วเข้าไปแห้งแกกเลยนะฮะ ก็เลยถอดออกนะครับ ถอดออกเพราะว่าถ้าเราใส่ท่อไอน้ำมันเนี่ยอากาศที่ถูกอัดส่วนหนึ่งมันจะดันย้อนเข้าไปในเครื่องด้วยเพราะว่าตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยมันไม่มีวาล์วไม่เหมือนรถดีเซลนะฮะรถดีเซลมันจะมีวาล์ว คือวาล์วเนี่ยมันจะ ให้ไอน้ำมันไหลออกไม่ได้ทางเดียวไม่สามารถ อากาศไม่สามารถที่จะไหลกลับไปได้แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับผมลองเอาปากเป่าลมแล้ว ลมสามารถไหลกลับเข้าไปในฝาวาล์วได้นะฮะลองเปิดฝาน้ำมันเครื่องแล้วเป่าเข้าไปลมออกฟู่ฟู่ที่ฝาน้ำมันเครื่องได้ก็แสดงว่าลองเปิดฝาครอบนี้ดูแล้วมันไม่มีวาล์วนะครับมันเป็นแค่ท่อเข้าไปที่ฝาวาล์วเฉยๆ นะครับก็เลยเอาออกแล้วก็ไอ้น้ำมันมันไม่มีออกมาสักนิดเดียวเลยแห้งแห้งแห้งสนิทนะฮะ ก็เลยถอดออกแล้วเดี๋ยวตอนนี้ผมสั่งกรองดักไอมาใส่นะครับกันฝุ่นที่มันจะเข้าไป นะครับเดี๋ยวใส่กรองดักไอตัวเล็กตัวหนึ่งจบนะฮะ ทีนี้ลมที่ถูกดันจากตัว อัดอากาศมันก็จะดันเข้า ท่อร่วม ID โดยตรงนะครับดันผ่านตัว ลิ้นปีกผีเสื้อเข้าไปโดยตรงโดยที่มันไม่ไหลไปทางอื่นนะครับ มันก็จะได้รับแรงดันเต็มๆนะฮะ การติดตั้งก็ประมาณนี้นะครับก็พอดีพอเหมาะพอดีเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นสายไฟของตัวพัดลมอัดอากาศนะครับก็มาเข้าที่ตัวกล่อง control กล่องควบคุม ความเร็วรอบ ESC นะครับ เดินเข้าไปพอดีเป๊ะนะฮะ ทีนี้เดี๋ยว ลองไป สตาร์ทเครื่องเดินเบากันดูนะครับ วางนี้ก่อนนะ ลองไปสตาร์ทเครื่อง ดูรอบเดินเบาอะไรก็ปกติผมลองแล้วแหละเดี๋ยวไปลองให้ดูอีกทีนึงนะครับ ในส่วนของไอตัวฉนวนกันความร้อนเนาะเราเอาออกไปก่อนเดี๋ยว ถ้า ตัวอากาศมันได้ผลดีเดี๋ยวค่อยออกแบบมาใส่ตรงนี้นะครับใส่กั้นอากาศความร้อนจากห้องเครื่องไม่ให้มันไหลเข้าไปที่กรองอากาศเดี๋ยวออกแบบเอาใหม่อีกทีนึงใส่ช่วงนี้นะครับ ก็ถอดออกไปก่อนตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวลองไปสตาร์ทดูกันนะครับ ตัวพัดลมอากาศหรือตัว Supercharge Turbo เนี่ยมันสามารถทำงานได้เลยนะครับตอนที่ยังไม่สตาร์ทเครื่องถ้าเราเปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ เปิดสวิตช์ตัวนี้ก็ทำงานเลยถ้าเหยียบคันเร่งนะฮะ นี่ครับ ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะ โอเคนะครับ แล้วลองสตาร์ทดูสตาร์ทเครื่องดูนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็เปิดตัว Supercharge Turbo นะครับ รอบเดินเบานะฮะก็ปกตินะครับ ตอนนี้ก็อุณหภูมิ มันต่ำนะฮะเครื่องอาจจะเร่งหน่อยนึงนะครับก็อยู่ในถ้า เครื่องร้อนแล้วรอบเดินเบาอยู่ประมาณ600 ถึง 700 รอบปกตินะฮะเดี๋ยวผมเปิดแอร์นะครับ นี่นะครับ ดูที่ตัว OBD ก็ได้นะครับอยู่ประมาณนี้ นะครับรอบเดินเบาปกติ เบิ้ลเครื่องก็ปกตินะฮะลองดูกัน นี่นะฮะเข็มรอบกวาดขึ้นไปประมาณ 6,500 รอบนะฮะมันก็จะตัดเพราะว่าเขาเซตมาเท่านี้นะครับแต่ว่า จากความรู้สึกนะฮะอัตราการกดเบิ้ลรอบเนี่ยนะครับมันขึ้นเร็วกว่าเดิมนะครับ ประมาณนี้นะฮะก็เดี๋ยวต้องไป test ดูนะครับผมยังไม่ได้ลองไป test อัตราเร่งนะครับก็ ต้องลองไป test อัตราเร่งแล้วใช้ตัว OBD เนี่ยบันทึกข้อมูลอัตราเร่งดูว่ามันจะดีกว่าเดิมหรือเปล่านะครับแต่ตอนเนี้ย มันปกติทุกอย่างนะฮะ เครื่องยนต์ไม่มีสะดุดไม่มีอาการสะดุดเบิ้ลรอบก็ปกตินะครับ วิ่งนะฮะผมลองวิ่งลองไป test มาแล้วการวิ่งการอะไรใกล้ๆขับปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับแล้วก็ ตัวอัดอากาศนะครับ คือถ้าเราปิดก็สามารถขับได้ปกติมันก็เบิ้ลมันก็วิ่งได้ปกตินะฮะอันนี้ผมปิดตัวอัดอากาศไปแล้วนะครับ ถามว่ารอบปกติไหมนี่ฮะ ครับก็ยังปกติทุกอย่างยังขับได้ปกติถึงแม้ว่าเราจะไม่เปิด นะครับแต่ว่าเจ้าตัวมอเตอร์อากาศที่ใส่อยู่มันอาจจะไปฝังทางลมหน่อยนึงนะฮะ ก็คืออากาศอาจจะไหลเข้าไม่สะดวกแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ขับเร็วมากไม่ได้ขับรอบสูงคือขับความเร็วปกติสักประมาณ100 120เนี่ย คือปกติเหมือนทุกอย่างนะครับก็เหมือนเราใช้กรองแบบปกติที่ไม่มีตัวอัดอากาศ นะครับแต่ว่าถ้าเรา ต้องการที่จะให้มันปื๊ดป๊าดหน่อยก็เปิดตัวมอเตอร์อากาศนะครับ ประมาณนั้น แต่ว่าต้องไป test ดูว่ามันจะดีหรือเปล่ามันจะเห็นผลมันจะได้ผลเพียงใดอัตราเร่งเวลาจะต่ำลงหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องไปทดสอบแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องทดสอบกลางคืนนะฮะไม่ไปทดสอบกลางวันรถเยอะนะครับ ก็โอเคนะฮะ ประมาณนี้เลย นะครับ อันนี้เป็นการทดสอบนะครับผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับเครื่องยนต์รถยนต์อะไรนี้ผมอยากทดสอบเฉยๆนะครับ หลายๆท่านอาจจะสงสัยเอ้ยแล้วจะมาติดตั้งจะ มาทำแบบนี้เพื่ออะไรทำไมไม่เอาไป remap อะไรเนี่ยหมดเงินไปประมาณ4,000นะฮะก็ถ้าไป remap ก็ เอารถไป remap กล่อง ECU ได้ความแรงขึ้นแน่นอนนะครับหมดเงินไม่ถึง 4,000 ด้วย แต่ว่า ผมก็ไม่อยากจะไปยุ่งกับมันนะฮะอยากจะลอง ส่วนพวกนี้อยากทดลองพูดง่ายๆอยากลองอยากรู้อยากลองแค่นั้นเองนะฮะที่เอามาใส่นะครับอยากรู้อยากลองเท่านั้นเองเผื่อมันได้ผลดีนะฮะมันได้ผลดี ก็ดีไปนะฮะไม่ได้ผลก็ ถอดทิ้งไปนะครับเท่านั้น ก็โอเคครับเดี๋ยว เราลองไปดูอัตราเร่งกันนะฮะเดี๋ยวผมไปทดสอบแล้วเดี๋ยวกลับ มาดูกันอีกทีนึงว่า อัตราเร่งนั้นจะดีกว่าเดิมหรือเปล่าดีกว่ากองเดิมๆหรือเปล่าหรือดีกว่า ไอ้ กองเปลือยที่ยังไม่มีตัวอัดอากาศหรือเปล่านะฮะเมื่อใส่ตัวอัดอากาศแล้วเนี่ยจะดีกว่าเดิมแค่ไหนหรือว่าแย่กว่าเดิมยังไงนะครับคอยมาติดตามดูกันอีกทีนะครับ